ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เก่ามาอีกแล้วบ้านน้อยดอนคอง มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้ว วันนี้มาพร้อมกับแดดคือเก่า แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ เฮ็ดให้ใจบ่ดีคือกัน ฟ้าเป็นยางยามเช้ากันไหม ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่สิเอาอีกแล้ว ใจบ่ซื่นบ่บานเลยเว้ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งบักคอรอน้อยนี่ อ้วนได้อ้วนดีเนี่ย ของ ของพ่อใหญ่เอ็ง อ้วนคัก แต่ว่าอาทิตย์ก็พ่อใหญ่เฒ่าไปก่อนแล้วพุ่น แม่นี่ก็สุดยอดเลย มันนี่ก็ออกเสาหน่อยหนึ่งอยู่ สิบโมงครึ่ง เป็นจะได้บุดีแดดมันจ้าเลย พวกก็เลยออกแต่เร็วออกออกไว เบิ่งเพิ่นสิไปเลี้ยงใส่มื้อนี้ คือออกแต่เช้า เนี่ยเป็นหลังไวๆมันผู้ใดอาทิตย์กับพ่อใหญ่เฒ่า ตามไปสังเกตการณ์มึงก่อน เห็นน้ำบกหลายก็บ่สบายใจกันเนาะ อยากให้มันดูหลายๆโดนๆยามบ่มีมันก็บ่มี เก็บไว้ใส่ยามมันบ่มี อันนี้ก็เข้าก็จุ่มน้ำอยู่ดอกเขาเจ้าบอกสูบออกก็บ่อยากสูบ ปล่อยไว้หั่นละ ล้างแค้นมัน ยามมันแห้งมันแล้งมันก็แห้งแล้งจังเลย บ่ได้เอารถเกี่ยว เกี่ยวมือ คือสาวกว่าเขาเถอะวะฮะ นักท่องวะ มันบ่ นักท่องซะแล้วล่ะ ยางบ่ทันหมู่ พวกเลยบ่ห่วงเอา ไปตามมา อดทนกับบ่ดนบ่ได้ดอกเขาเจ้า เกี่ยวเขาลืมลำลืมลำแล้ว เดี๋ยวสิได้ขึ้นโคกแล้ว ประมาณสองอาทิตย์แนมเบิ่ง เสมอมันเกี่ยวเขาบ่คือเก่า แล่นสากเอาสากเอามองได้กันแล้ว เมื่อคืนก็สี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มยังบ่ทันได้เซาเกี่ยวอยู่ เสียงรถเกี่ยวเขาสันดังวุ่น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 อยู่นอนก็บ่หลับ เป็นคันน้ำบกพี่น้องเลย ตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นหลายเติบอยู่ แต่ว่าช่วงนี้อยู่กรุงเทพน้ำ น้ำสิล้นกรุงเทพแล้ว เบิ่งข่าวมื้อเช้าเนี่ย แต่ก็บ่ทันได้ถึงปีห้าสี่หรอก ห้าสี่สาหัส วันนี้พาพี่พาน้องมาฮอดประตูน้ำแล้ว <laughs> เอ้ยแดดคักพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแดดสิออก ก็ต้องเลี้ยงมัน พามาอยู่มากิน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิแตกเงาๆขึ้นโคกแล้ว ของเพิ่นนี่พอดี งัวเพิ่น บ่จ่อย รับกับหญ้า ในกันแท่หน้าพอดีละ ลมนิ่งเลยสงัด สุดยอดเลย อืมเลี้ยวซ้าย แต่ได้ว่าต้องให้ครับไปหาอยู่หากินแถวแถวแถวนี้ล่ะ ไหนมีหญ้าก็แสวงหาพี่น้องเลย ให้มันได้อยู่ได้กิน อืม <laughs> แถวนี้ก็พอได้อยู่ ถ้ามันข้ามไปนี่ก็สิโอเคอยู่ มีแต่ดินที่ตะโลกโปกเปก อืม ปล่อยใส่ขี้ตะโลกนี่ละเบิ่ง <laughs> สิกินได้บ่ สุดยอดเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิดีขึ้นดอก <coughs> ใจเย็นๆจ้ะ เดี๋ยวก็เจียวเขาแล้วเดี๋ยวขึ้นโคกย่างว่อนๆแล้วบัดนี้ ย่างคักย่างแน่แล้วอ้อมทงอ้อมทา พ่อใหญ่เอ็งกำลังโผล่ นี่สุดยอดมื้อนี้ สุดยอดของความร้อน มันบ่ลมพี่น้องเอ้ยคันมันลมมันก็ไคแน่อยู่ดอก สาหัสย้อนบ่ลมนี่แหละ
ได้แก้ทีเขาน่ะ
ฮะ เกี่ยวซูเมอร์
เกี่ยวเองนะ
เกี่ยวเอง
บาดประมาณแท้น้ำเป็นหน่อย
คันมันล่มมันก็บ่มีปัญหานี่มันบ่ล่มนี่ล่ะ ปัญหามันเกิดจากมันบ่ล่มนี่แหละ ก็มีเด้อ มันเองสิมาพี่บ่ เห็นหมู่มาสิมาอยู่ดอก ไปเลี้ยว เลี้ยวเขาเลี้ยวเขา ทรมานหม่องเลี้ยงพี่น้องเลย แต่ว่ามันก็เครื่องท้องนั่นแหละล่ะแนมเบิ่ง ท้องไข่องลงแรงๆมาแล้ว ปล่อยออกมาพอให้มันหวิดขอกว้าย คันบ่ปล่อยก็บ่แก็บใจ ไปลูกไปไปทำเขาพุ่นอ่ะ ฝูงนี้ไปใส่ก็ไปนำกัน ไป อู้อู้อู้ขึ้นไป อืม บ่ฟังเขาเว้ย <laughs> อวยอยู่บ่ได้ยินเสียงโอ้ยแดดพี่น้องเลย ตาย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  เสียงเขาบ่ขังคือเสียงพ่อใหญ่เอง เสียงพ่อใหญ่เองจังขัง มันได้ยินมันอวยแล้วไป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 
มันฝนตกมากับจังซี่แล้ว
โอ
ทางอ่ะ
้
เป็นโตเป็นเหวหมดตัว
ฮ้อนแล้วก็ถ่ายยากพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์มันฮ้อนฮ้อน ว่ามันฮ้อนธรรมดา ถ้ามันฮ้อนแห้งหลายมันก็สิตัด ผู้เฒ่าโบราณเพิ่น เป็นทางเป็นหลุมเป็นบ่อบ่ได้ เรียกว่าผู้เฒ่าโบราณ
โอ้ กูวางสิบ่เอาแม่มาทำ ทั้งแม่ในบ้านพุ่น ออบรถเลยแล้วมาเกตออกกันทางก็ได้
พักพี่น้องเลยหม่องหาอยู่หากินมัน อันนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ละเบิดมื้อฮ้อนก็ฮ้อนบาดนี่ ฮ้อนแห้งโพดพี่น้องเลย อันนี้ก็ลงไปที่พังพีละ พอจะมอมมือ ก็ใช้เวลาบักโดนหนึ่งโมเมนโดนธรรมดาโดนหนึ่งพุ่นละ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งน้ำมูลกันหน่อยกันทางนี้หลายบ่ โอ้ย ทางกับวิบาก ธรรมชาติทั้งถ้ำพี่น้องธรรมชาติทั้งถ้ำ แล้วมันบ่อยู่แล้ว มันก็สิตะล่อยตะล่อยไปเรื่อยๆ แต่มันบ่มีหม่องให้กินหญ้าเนาะ <coughs> เสียมันอยู่มันก็เป็นไปได้ยาก โอ้น้ำมูลก็ได้ แต่ละใครแต่ปล่อยเข้าสวนก็พุ่นละ
เอามาท่านมาจากไหนเด้อ เฮ้ย อาบเลย
มันสิไปอย่างเดียว เดี๋ยวมา โดยพัฒนาหายไปแล้วพี่น้องไอ้น้ำท่วมบ่บ่อยู่อยู่บ่ได้ คือสิน้ำบกแล้วจังสิมา รถแมคโครสามสี่คันหายไปหมดแล้ว นั่นละ มันจะไปเร็วหลาย ต้องโดนดังกระติก <laughs> แดดสะใจมากพี่น้องเลยโอ้ย ว่าสิบ่จมหรอก ยังอดบ่ได้มันบ่มีลม ทางปุ่นก็เป็นฟังเขมร แต่ว่ามันเขมรกัมพูชาเด้ เขมรบุรีรัมย์นี่ล่ะอยู่คนละอำเภอ อันนั้นอำเภอคูเมืองฟังปุ่น แต่กี้ก็คืออำเภอเดียวกันนี่แหละ บัดนี้ก็แยกออก อำเภอคูเมืองแยกออก จากอำเภอพุทธสงฆ์ หาหม่องเย็นแล้วพ่อใหญ่เอ็ง บ่ไหว เออ หาอยู่หากินจั่งซั้นได้ไหมเว้ย บ่แม่นสิไปอย่างเดียว บ่ได้สิตามมึงอุบาทแท้ <coughs> ตามบ่ไหวดอก เออ คนทุกคนก็นั่งเจ้าแล้ว เมื่อย เหย้าแดด อันนี้ก็เหย้าแดดกันละพี่น้องเลย นี่ก็สิไปเรื่อยๆซั่วสิมุมมือโอ้ย ก็คือสิถิ่มไว้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยฮอดหม่องเลี้ยงเริ่มต้นแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ ผู้เทศจิบ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งชมธรรมชาติอีกต่อไป คันบ่มีไลค์มีนี่ก็โอ้ยแย่ หมดกำลังใจคือกัน คลิปนี้คือสิมีเท่านี้นะครับเนาะพอกันไว้เนาะครับเนาะคลิปหน้า <coughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฮ้อนแฮงโพด